Singing loud one by
อ่าแล้วครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ PatStarCH Channel นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอไลค์คนละไลค์นะครับ ให้ถึงร้อยไลค์ด้วยนะครับบนหน้าจอนะครับบนหน้าจอร้อยไลค์นะครับ นะมาวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนะ เล่นเกมเฮียอะไรกูก็ไม่รู้ นี่ครับ ภาพย้อนหลัง ไม่ใช่ละ เล่นใหม่เล่นใหม่ เอาก่อนเอากูเอากูเอา ออกไปออกไป เดี๋ยว เรายังไม่แพ้นะ ถามว่าพี่แพทเอาเงินมาจากไหน กูเติมครับ <laughs> กูโกงครับกูโกงกูเติมนะครับพอคำหยาบไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่ดีไม่ดีไอ้บ้า นะครับ ก็ตัวนักฟุตบอลของผมก็จะมีเดี๋ยวซูมก่อนไหม ซูมดูดิ อะไรเนี่ย ฮาชาฮาชาร์ดป่ะไม่รู้กูไม่รู้จัก โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูตัวนักฟุตบอลนะครับ ก็ของผมก็จะมี นักฟุตบอลตัวเด่นๆก็จะมีนี่ครับ อะไรเนี่ย อะไร ฟิตอาร์อะไรเนี่ยเอาไม่ออกแล้วก็อะไรเนี่ยตัวนี้ ตัวอะไรเนี่ย อ่า เยเยเตอร์เยเดอร์เยเดอร์ใช่ไหม เยเดอร์เออน่าจะเยเดอร์นั่นแหละแล้วก็ ที่ผมประทับใจสองตัวนี้นะ ก็จะมี ตัวอะไรวะเดี๋ยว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  มี เอ่อ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ นี่เนมาใช่ไหมใช่เนมา ใช่ ประทับใจแค่นี้นะมึงเชื่อตัวหายตัวหายเฉยๆน่าน่าจะเนมาแล้วเนี่ย โอเคเนมาเออใช่เมสซี่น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 ี่ใช่นี่ไงเมสซี่ใช่ไหม ใครที่ดูคลิปนี้ก็ นั่นด้วย แชร์กดทวีตไม่กดแชร์กด เรียกว่ากดอะไรที่ใต้ล่างคลิปอ่ะเอ่อกดอะไรอธิบายอะไรสักอย่างกดดูนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นโอเคกดเข้าไปเลย ของผมก็ตัวกากๆเลย ตัวบะหูดเลย นะครับแพ้ทุกรอบ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสักสิบทุยสิบลูกบ้าเฮีย โอเคนะครับอาจจะแหลกบ้าง โอ้โหแม่งมึงไม่แหลกบ้างหรอกโอ้โหกระตุกเลยแหละ โอ้ไอสอง นี่โอ้โหหลอก หลอก ชึบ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  เปิดไปตรงนี้ มึงแหลกเลย ยิงชิบหายเลยโอ้โหเปิดเสียงเลยนะครับ ก็ขอเปิดเสียงแค่นี้นะครับ ลูกนี้มาครับ สวนยิงโอ้โหโกนี่ถึงกับงงครับ เอ่อวันนี้เราก็กูอ่านไม่ออกนะครับ ว่ากูจะแข่งกับอะไรนะ ผมอ่านอ่านบอกว่าอะไร R I H E A นะครับ เนี่ยข้างบนเนี่ยที่มันเป็นชุดเกราะอะไรของเขา จอยหลัง ยังไงก็ฟาวครับยังไงก็ฟาวนะฟรีคิกเลยได้ฟรีคิกเลย เดี๋ยวผมมีสูตรยิงเลย นี่เว้ย เอาไอ้ชิคด้วย ไอ้โกเอ้ยปฏิทูทูทุยอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ่อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ถามว่าเอ่อพี่แพทเล่นเกมอะไรบ้างก็ ตอนนี้นะครับก็จะมี ก็ฝึกฝึกเอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเกมก่อนเอ่อเล่น Minecraft นะครับเดี๋ยวนี้ก็จะเล่น Minecraft แล้วก็ อาร์ โอ วี นะครับแล้วก็ แล้วก็เกม Raft นะครับ ก็เป็นบางส่วนเนาะแล้วก็เกมนี้เกมฟุตบอลอะไรเนี่ยกูก็อ่านไม่ออก นะครับ เออกูเกิดมากูก็จนเลยกูอ่านไม่ออกนะไอ้เหี้ยชิบหายโอเคนะครับ มาแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ยิงโอเคเข้านะ โอเค เบอร์ห้ายิงก็มีเอ่อเกม Minecraft นะครับก็จะเป็นพวก Minecraft เอ่อเดี๋ยวจะเป็น Minecraft อะไรต่างๆนะก็เดี๋ยวก็จะเปิดลงเอ่อก็จะเปิดการสร้างสร้าง Minecraft พวกสร้างเอ่อพวกสร้างอะไรต่างๆพวกสร้างสวนสนุกสร้างเอ่อพวกสนามฟุตบอลสนามอะไรก็จะมีเกม Minecraft นะอันหนึ่งเลย อันดับแรกเลยของผมนะก็อันนี้แค่มาพูดคุยกันเล่นๆนะครับมาเล่นเกมให้ดูด้วย ก็จะมีเกม Minecraft นะครับ เอ่อ Minecraft แล้วก็เกมฟุตบอลนี้นะครับแล้วก็เกม Raft รู้จักเกม Raft ไหม เกม Raft เอ่อที่มันมีอยู่ในน้ำแล้วก็เกม เอ่อที่ที่เอ่อเอ่อขอพูดเลยนะของ ที่เสียไหมวะขอพูดเลยนะครับของ เค อาร์ เค นะครับ เค อาร์ เค Channel นะครับที่เล่นเกม Raft ใช่ไหมเกม Raft ที่เล่นในน้ำที่เล่นที่มันเป็นเกาะเอาชีวิตรอด survival ในน้ำนะครับที่อยู่กลางเกาะนะครับ ก็จะเล่นอันนั้นด้วยนะครับก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็จะมีอ่าพูดกูพูดหลายรอบแล้วหนึ่งไหมครับสองเกมฟุตบอลนี้นะครับ เอาคุยไหมครับสองฟุตบอลนี้นะครับ แล้วก็ เกม Raft สามแล้วก็ The Forest สี่นะครับ เกม Headshot ห้านะครับ Headshot ผมก็ไม่ค่อยลงไม่ลงเลยแหละไม่ลงเลยแต่ค่อยเล่น เล่นอยู่นะ Headshot ห้า ไม่นับดีกว่าสี่อยู่สี่ ซี The Forest อยู่นะครับ เอ่อ แล้วก็เกมอะไรต่างๆที่แบบพวกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ก็ Minecraft ก็จะของผมก็จะสอนสร้างแล้วก็เอ่อสอนสอนเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ว่าเอ่อเซิร์ฟเวอร์นี่มีอะไรบ้างนะครับ นะ พวกพวกอะไรแบบ สอนเข้าเซิร์ฟเวอร์พวกเหมือนอะไรอะไร Apple Craft อะไรอย่างนี้นะก็ขอพูดนะ Apple Craft แล้วก็ ด็อกเตอร์ ดอย Gamer นะครับ ที่เขาสอนอะไรกันอะไรเอ่อ มิสเตอร์ จี ที เอส อะไรของเขาก็ นั่นแหละครับ ก็ฝากกดติดตามก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้มั้งนะ เดี๋ยวก็มาพูดคุยกันเนาะว่า เดี๋ยว เดี๋ยวใครคอมเมนต์เออใช่เขาเรียกว่าคอมเมนต์ต่อ ขอคอมเมนต์นะครับบอกกับพี่แพททำอะไรสร้างอะไรใน Minecraft ก็คอมเมนต์ด้าน description ของอันนี้ได้เนาะ คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวพี่แพทจะไปอ่านนะครับ ไปอ่านทุกคลิปเลยแหละนะครับเออส่วนมากแต่ละคลิปมีคอมเมนต์คลิปละคนแค่นั้นเอง <coughs> นะครับ นะพี่แพทก็ ไม่เดี๋ยวนี้ก็ ติดเกมนะครับ ก็ จะลงให้ก็วันละ ห้าคลิปนะครับ ก็ไม่ค่อยมากวันละห้าคลิปเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะแปลงไฟล์เล่นทุยไม่ใช่เล่น แปลงไฟล์ลงนะครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นก่อน ยิงโอเคอ้าวกูยิงไม่เข้าแปลงไฟล์ลง <coughs> กูจะตายวันไหนกูก็ไม่รู้ เอ่อแปลงไฟล์ลงพวกลง YouTube เดี๋ยวก็จะมีนะครับ ก็จะมีช่องต่างๆที่เอ่อ ฝากคุณติดตามนะครับ ก็จะเป็นอะไรต่างๆนะ <coughs> ก็ ใครอยากที่อยากให้ผมโปรโมทเซิร์ฟก็ด้านล่างครับ เดี๋ยวผมจะโปรโมทให้นะ ผมถึงผมจะไม่ดังนะ ก็เอ่อโปรโมทครั้งละยี่สิบทูนะครับ <laughs> ยี่สิบทูเองเนาะ เออ มั้งยี่สิบทูโอเค ก็ นะครับ อาจจะโปรโมทไม่มากก็เอ้ยอาจ ก็เป็นคนไม่ดังเดี๋ยว แบบแต่ถ้าแต่ถ้าผมดังมาทุยไม่ใช่ดังมางั้น แต่ถ้าอ่า channel ผมถึงเอ่อ อืม ร้อย sub นะครับ ผมจะแจกเอ่อ ร้อยทูร้อย True Money โอเคไหม ร้อย sub นะครับ ร้อย sub ตอนนี้เพิ่งได้เจ็ด sub <laughs> What the fuck เพิ่งได้เจ็ด sub นะครับ ก็ให้ถึงร้อย sub นะครับ ก็ฝากกดแชร์ทางเฟซทางไลน์นะครับ ก็แชร์หมดเลยนะครับ แชร์ถึงด้วยนะ โอเคนะครับ <coughs> ก็ <coughs> ก็แต่ถ้า จะมีอะไรเกมเกมอะไรให้พี่แพทเล่นก็อ่ะเกมเกมอะไรให้พี่แพทเล่น ก็แพทก็เล่นหมดนะครับจะจะเป็นทุยไม่ใช่เอ่อจะเป็นพวกเกม Survival ทั้งนั้นนะนอกนั้นผมไม่เล่นนะพวกเกมจะ ต้องเกม Survival ทั้งนั้นนะครับ ถึงผมจะเล่นแต่ถ้าเกมองเกมอื่นพวกเกมอะไรผมก็ไม่เล่นนะครับ ตอนนี้เอ่อแมนยู ไม่ใช่แมนยู เอ่อกูทางฝ่ายอีกด้านหนึ่งนะครับได้ ส่งมานะ แล้วก็ได้ยิงไม่นี่เกือบเข้าอีบ้าเลย ยิงไงวะเบอร์สิบสี่อีบ้าเลย เอ่อเปิดมา ส่งให้เพื่อนนี่ ส่งยิงขอลูกเดียวขอลูกเดียวขอลูกไอ้เหี้ยยิงเข้า <coughs> ไอ้เหี้ย ขอลูกเดียวขอลูกเดียวพอขอลูกเดียวโอ้กระตุกโอ้โหมึงจะกระตุกไปไหนอือหืออีบ้า โอ้ยหมดเวลาโอเค โอ้ย ว่าจะเอาสิบลูกก็ไม่ได้อีบ้าเลย เฮ้ยได้ถ้วยด้วย เฮ้ย what เอ้ยได้เงินร้อยยี่สิบห้าว่ะ เอ่อถึงแค่ไหนเงินผม <coughs> เงินผมก็ไม่เพิ่มนะครับ โอ้ย มันตันแล้วนะ ตันได้แค่นี้อีบ้า เสียดาย อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ อะไรเนี่ยก็ไม่รู้ รู้สึกว่าอาทิตย์นี้มันแหลกจริงๆอัดคลิปครั้งหนึ่งแต่ละครั้งอีบ้าเลย สิจ้าสิจ้า โอ้โหตัวไป ซื้อผมรีบซื้อเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวเราอ่านอ่านตัวนะครับ เออเดี๋ยวขอใกล้ไมค์ก็แป๊บนึง พอดีผมเอ่อเล่นกับ เอ่อนั่นน่ะไอหูฟังนะครับหูฟังของคอมเหมือนคอมแต่มันไม่ใช่ของคอมมันเป็นเสียบของโทรศัพท์ได้นะครับ ก็เป็นใหม่อย่างงี้เนาะก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะทุยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวน้ำลายเต็มหน้าจอเลยบ่าย เอ่ออันตัวนี้อ่านว่าอะไร เอ่อเบล เอ่อบีบีทุยบี บีเรน บีเรนบีเรนใช่ไหม บีเรนใช่ไหมเอ่อมีบีเรน เอ่อกูมีอย่างนี้ด้วยโอเค ผมก็ตอนนี้ก็ไออยู่นะก็ระวังติดด้วย อีบ้าเชียนไปติดถึงนู่นได้ไงอีบ้า เอ่อตอนนี้ เอานี่เข้าเลยละกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวไหน ตัวนี้ได้พอได้ อันนี้ตัวนี้พอพอได้ ตัวนี้เอ่อพอได้ ตัวนี้พอได้อยู่นะ ตัวนี้พอได้เอ่อแมนยูพอได้ไม่ใช่แมนยูกูติดแมนยูจังเลยว่าอีกตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้จับไหมอืม เดี๋ยว คิดดูก่อน เอ่อตัวนี้มาเล่นนะครับ แล้วก็ค่อยเอาตัวนี้ เปลี่ยนกับ เอ่อนี้นะครับ เปลี่ยนกับ เอ่อเนมา แล้วก็เนมา และเอาตัวนี้ เนมาออกนะครับ แล้วค่อย แล้วก็ เราเราก็จะเปลี่ยนอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยน ไม่ได้ไม่ได้ <coughs> ก็กูไม่รู้ว่ากูจะตายตอนไหนเฮียไอชิบหายเลยอีบ้าไอทั้งวันทั้งคืน เออ ไม่รู้มันจะไอไป เอ้ยเฮียกูจะพูดไงดี เอออย่าอีบ้าจะด่าเป็นอิตาลีบ้า โอเคก็ อยากเล่นอยากให้พี่แพทเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็พี่แพทโอ้ยถุยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ของพวก channel อื่นๆไว้ล่าง description นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่แพทขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายไปละ หากใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ นี่ครับก็กดไลค์กดตรงนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ นะ ก็จะได้ไม่พลาดเอ่อคลิปที่ PatStar Channel ได้ลงบ่อยๆนะครับ ก็ ก็อย่าลืมไปโหลดเกมเล่นกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีที่นี่ครับ บ๊ายบายไปแล้ว